ไปตอนหนึ่งข่าวดีกว่าของเธอคนนี้นะเมื่อกี้ก็สวยเก่งใช่ไหมคนนี้ก็สวยเก่งเช่นกันนะครับอย่างสาวมุกวรนิษฐ์คุณผู้ชมแน่นอนว่านอกจากฝีมือการแสดงไม่เป็นสองรองใครนะครับเรื่องธุรกิจบอกเลยปังมากเช่นกันนะตอนนี้นะเธอขยันมากนะมีทั้งธุรกิจกระเป๋านะครับหมวกขนนุ่มปุยนะและที่สำคัญนะเสื้อผ้าก็โดนนะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งธุรกิจสำคัญนะครับที่เธอเพิ่งเปิดตัวไปก็คือบ้านน้องสตูดิโอนะคุณผู้ชมเป็นสตูดิโอเช่าถ่ายภาพนะครับที่เจ้าตัวสุดแสนจะภูมิใจนะครับแล้วก็เปิดบริการให้เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมด้านทาง
ค่ะ
YouTube นะก็ปังเช่นกันนะครับกับช่องมุกวรนิษฐ์นะคุณผู้ชมที่มีคนติดตามนะครับมากกว่า 300,000 คนทีเดียวนะบอกเลยว่าใครที่อยากติดตามก็ไปสามารถติดตามกันได้นะเรียกว่างานปังขนาดนี้แล้วความรักอาจจะมีใครมาบอกว่าขายขนมจีบบ้างหรือยังนะมีโอกาสเจอสาวมุกวรนิษฐ์นะครับก็ต้องไปถามเธอสักหน่อยให้สาวมุกเปิดใจกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ อืม
ที่ทำหนักๆในปีนี้นะคะ ก็คือ YouTube ค่ะ ก็พยายามที่จะแบบว่ามาทำ YouTube ให้มากขึ้นนะคะก็ได้ดูทุกอาทิตย์เลยทางช่องมุกวรนิษฐ์ค่ะ ก็จริงๆแล้ว YouTube มันก็เป็นเหมือนแบบไดอารี่ในชีวิตมุกอะไรอย่างเงี้ยอย่างมุกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็จะถ่ายมาให้ดูไม่มีอะไรของช่องมุกก็เป็นมุกคุยกับเพื่อนเป็นมุกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุกมีธุระก็เป็นรายการธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีมุกชลินไกด์ก็เป็นแบบรายการแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูในปีนี้ค่ะโปรเจกต์เยอะตอนนี้แบบทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มด้วยค่ะ หลักๆก็ทำ SOS ร้านเสื้อผ้าของตัวเองอะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสตูดิโอ ที่ทำอยู่เหมือนกันสตูดิโอบ้านน้อง แล้วก็จะมีตู้ถ่ายรูปที่วางอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่กรุงเทพก็มีอยู่ที่ไอนุอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หลายโปรเจกต์มากค่ะ คิดตลอดเวลาแบบชอบทำงานใช่แต่จริงๆอ่ะมันเป็นลักษณะนิสัยมุกตั้งแต่ตอนแบบเด็กๆแล้วอะค่ะ คือที่เริ่มทำ SOS ก็เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็เราเป็นคนที่เห็นไอ้นั้นเห็นไอ้นี้แล้วขัดใจอยากจะทำเอง แบบให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเป็นคนที่แบบว่ามีธุรกิจนั่นนี่งอกมาตลอด เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะจะชอบทำนั่นทำนี่เหมือนแบบทำก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันเวลามันสำเร็จเนี่ยค่ะไม่มีค่ะคือมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็ ดูๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หรอกก็ยังเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูก็ทำงานก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเงิน เราไม่ได้มากขึ้นแต่เราไม่รู้แล้วว่าสเปคเรา คืออะไร อาจจะชอบคนที่ใส่ใจอะค่ะ หนูอาจจะไม่ได้ชอบคนแบบว่า ต้องโปรไฟล์อะไรมากมาย แต่ว่าจะชอบแบบสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นที่พึ่งพิงให้กับเราให้เป็นความสบายใจให้กับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าโสดเลยล่ะค่ะ <laughs> ไม่เจออะค่ะอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเราด้วยแหละ คือแบบว่า ตอนเด็กๆเราก็แบบอยากมีความรักมาตลอดเลยเนาะ แต่พอทำไมไม่รู้พอตอนนี้ 26 ก็รู้สึกเฉยๆ รู้สึกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ก็ถ้า ก็คนต่อไปเราเป็นไปได้เราก็อยากให้คบยืดยืดยาวๆอะค่ะเราก็เลย แบบว่าต้องคิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพื่อนๆพี่น้องมันเยอะอะค่ะหลายๆคนก็จะแบบหุ้ยคนนั้นคนนั้นแฟนหรือเปล่าคนนี้แฟนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะ เพื่อนๆน้องๆเพราะว่าในบริษัทที่มุกอยู่ก็จะแบบประชากรผู้ชายจะส่วนใหญ่มากกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยกดดันเพราะว่าจะแบบส่วนใหญ่จะแคปชั่นไว้ก่อนเลยว่าคนนี้เพื่อนนะคะแบบเป็นการแบบว่าคุมกำเนิด อย่าเพิ่งคิดอะไรเลยปลออันนี้น้องนะคะงดทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่งดเมาส์นะคะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย